สิ่งต่างๆ ที่ผ่านพ้นมาจากปีเก่ามาถึงปีใหม่ ตามค่านิยมของโลกก็ขอพรปีใหม่ นิมนต์หลวงปู่สวดมนต์ปีใหม่ <coughs> ปีใหม่ สู้วันใหม่ไม่ได้ ถ้าปีใหม่ นานๆจึงทานอาหารครั้งหนึ่งจะได้ไหมล่ะ ค่านิยมของพระเจ้าประสงค์ต้องวันใหม่ ขอพรวันใหม่ วันเก่า ไม่ดี รีบทำใหม่ ถึงวันใหม่ รีบทำดี ทีนี้ถ้าปีเก่า ปีเก่าทำไม่ดี ปีหน้า โน่น กี่เดือนล่ะ กว่าจะถึงปีหน้า มันช้า ถือคติเอาทำไอ้วันใหม่ ทำบุญวันใหม่ เมื่อวานวันเก่าผ่านไปแล้ว สิ่งดีก็ดีขึ้นไป ถ้าทำดีวันนี้ก็เพิ่มเข้าไปอีก ถ้าที่ไม่ดี ผ่านไปจากวันเก่า ทำคุณงามความดีวันใหม่ ทีนี้ถ้าหากเราปีใหม่ นี่เราก็ทำมาทุกปี ทุกปี ปีนี้เป็นปีพิเศษ ทาง ประเทศชาติรัฐบาลก็ไม่อยากให้ทำ โน่นทำนี่พิธีกันพิธีกรรมหลายคู่หลายคน ไม่ให้รวมกัน ป้องกันเพื่อไม่ให้ เกิดโรค โควิด นะแต่ป้องกันเท่าไหร่ก็เกิดขึ้น แต่ก่อนเมืองไทยก็ไม่ถึง10คน เดี๋ยวนี้ก็กี่ร้อย เดี๋ยวจะถึงพันแล้ว ป้องกันได้ไหม เกิดแก่เจ็บตาย สังขารร่างกายก้อนนี้ ป้องกันไม่ได้ หน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่ของสังขารร่างกายก็เป็นธรรมะ คือเกิดแล้วแก่ แก่แล้วเจ็บ เจ็บแล้วตาย นะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ไปก่อนแล้ว เอาอะไรไปด้วยล่ะ สังขารร่างกายหาปกปิดดีๆ หาเลี้ยงดีๆ ให้อาหารดีๆ ให้ยาดีๆ ให้อะไรดีๆ ผลสุดท้าย ก็ไม่เหลือ นะ แล้วพวกเราอยู่ต่อไปก็ไม่เหลืออีก ก็ไปอีกไปตามหน้าที่ จะมีโรคก็ตาม ไม่มีโรคก็ตาม เพราะว่าธรรมะคือหน้าที่ แตกต่างกันอยู่คือ วันเวลา ส่วนความตาย มีหน้าที่ทุกคน เกิดแล้วแก่ เจ็บ ตาย นั่น ฟังเสียงพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นไม่อยากตายก็เร่งปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าหาศีลหาธรรมมาสอนคน เราเป็นคนหรือเปล่า ว่าพระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้6 ปีนะ ไม่ใช่หาศีลหาธรรมวันสองวันเท่านั้นแหละ ถ้าเทียบอาหารหาตั้ง6 ปีจึงได้รับประทานทีนี้อาหารใจก็หาตั้ง6 ปี นะทีนี้เรายังมาปฏิเสธว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ นะมันไม่ถึงจิตถึงใจถึงธรรมะหลวงปู่จึงย้ำแล้วย้ำอีกถ้าทำไม่ได้อย่าไปทานอาหาร ทานอะไรก็แล้วแต่จะคิดเอา สิ่งไหนกิเลสมัน นำใจ เรา ให้กิเลสให้มันยอม ก็ด่ามันลงไปว่ามันลงไปฆ่ามันลงไปสิฆ่าไม่บาปคือฆ่ากิเลสด่าไม่บาปคือด่ากิเลส เรารู้จักกิเลสไหมล่ะ ถ้าไม่รู้จักกับตัวรักกับตัวโลภมันกิเลสอยู่กับตัวรักกับตัวโลภ สวรรค์อยู่ที่ไหนติ ลมหายใจเข้าออก นั่น มีอยู่สองอย่างหนึ่งกายสองใจที่นี่ใจแต่งหรือยังเคยแต่งหรือยังเคยรักษาใจหรือยังเคยเลี้ยงจิตใจหรือยัง ถ้าไม่เคยเลี้ยงก็มีแต่บาปพาใจไปมีบาปกับบุญเป็นอาหารใจ ถ้าดูบุญถ้ามีบุญถ้าทำบุญบุญก็เป็นอาหารใจ ไม่ใช่เป็นอาหารกาย นะ มาด้วยบุญก็ทำบุญเท่กว่าจะได้มาถึงภูมิของมนุษย์กว่าจะได้พบพุทธศาสนากว่าจะได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของง่ายนะ นะ การได้พบพุทธศาสนาเป็นลาภอันประเสริฐ การได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นลาภอันประเสริฐเป็นลาภก็แรงหรอกลาภแล้วเรารับประทานหรือเปล่าที่นี่ ปีหน้าภพหน้าชาติหน้าจะรับประทาน ชาติหน้าก็มีแต่ตายแล้วนั่นแหละพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนคนตายพระพุทธเจ้าสอนคนเป็น รีบเร่งขนขวายก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลภาวนา ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิดอย่าทันให้ความตายมาถึงถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วก็เสียที ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียว ฟังแค่นั้นก็พอใจแล้ว สะดุดใจแล้ว ควรที่จะตื่นตัวตื่นใจเร่ง ขวนขวยก่อสร้างบุญกุศลนั่น รู้จักไหมบุญกุศล สร้างอย่างอื่นมันไม่สู้ทำสมาธิภาวนาไม่สู้ทำบุญได้หรอก สร้างใจนี่ สร้างสิ่งสร้างของสร้างบ้านสร้างช่องสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเท่าไหร่เอาแบบไหนก็ได้หมดนั่นแหละ นะอยากให้เน้นทางสร้างใจ เอาไปด้วยไม่ได้สร้างโบสถ์สวยๆงามๆนั่นแต่สร้างที่เอาสิ่งที่เอาไปได้ก็คือบุญกับบาป ถ้าทำบุญบุญก็พาไปได้บาปไปตามไม่ทันถ้าทำบาปบุญก็ตามทันไม่ได้ตามไม่ทัน บาปพาไปละรู้จักไหมล่ะบอกแล้วเมื่อกี้นี่บาปคือรักกับโลภบุญก็คือลมหายใจเข้าออกอะไรง่ายกว่ากัน รักมาจากไหนหาสาเหตุดูไหมโลภมาจากไหนหาสาเหตุเหตุปัจจโยธรรมทั้งหลายมีเหตุ นะรักก็มีเหตุ โลภก็มีเหตุ นะ ไปสวรรค์ก็มีเหตุนะ นั่นสวรรค์ในอกนรกก็อยู่ในใจในใจของคนมีแต่นรกไม่มีสวรรค์ ใจตัวเดียวนั่นแหละ รวมอยู่ที่นั่นสวรรค์ก็อยู่ที่นั่นนรกก็อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ ดูสวรรค์ให้ไปสวรรค์ให้ไปพระนิพพาน อยู่ที่ไหนลมหายใจอานาปานุสติ วาระสุดท้ายวันสุดท้ายของพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็คืออานาปานุสติคือดูลม ก่อนจะได้ดูลมก็คือสัจจะตัวสำคัญที่สุดคือตัวสัจจะ ไม่ได้ทำถ้าไม่มีสัจจะ เคยบอกเคยเตือนอยู่แล้วขอให้นั่งทุกวันทุกวันตั้งสัจจะเอาไว้ถ้าไม่ได้ไม่ยอมนอน นั่น เอากำลังจะนอนไม่นอนต้องดูลมเสียก่อนต้องทำบุญก่อน ง่ายไหมล่ะแต่ทำไมทำ ทำไมไม่ด่านั่นแหละด่ากิเลสไม่นอนไม่นอน ยังดูบุญก่อนดูสวรรค์ก่อน มันก็เห็นสวรรค์ไหมล่ะดูลมเข้าลมออกสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีแปลเข้าไปสิ รับความสงบแล้วก็มีความสุขไม่วุ่นวายไม่หิวไม่อยากไม่โน่นไม่นี่โอ้ย พยายามเน้นหนักตั้งต้นชีวิตใหม่ นะ สิ่งที่ไม่ดีไปกับปีเก่าความขี้เกียจขี้คร้านความมักง่ายง่วงเหงาหานอนไม่อยากจะทำให้หมดไป ทีนี้มาสร้างความขยันขึ้นมา ขยันทำบุญ ขยันนั่งดูลมเข้าลมออกนั่นทำบุญ แต่พูดไปหลายอย่าง เมตตาภาวนา นั่นไปหลายอย่างแล้วความหมายก็คือภาวนาทานศีลภาวนาทานศีลบุญ ตัวภาวนานี่แหละต้องมีปัญญาเสียก่อนจึงจะมีภาวนา บุญก็คือทำให้จิตนิ่งสงบแล้วก็เกิดปัญญานั่นง่ายๆแค่นั้น นี่เราไม่ดูก็เลยไม่มีปัญญา มีแต่จิตใจฝักใฝ่ในความรักความโลภผลสุดท้ายมีแต่ความทุกข์ ให้หาความสุขความสงบขึ้นต้องการความสุขก็ทำจุดนี้ ด้วยอำนาจบุญกุศลของญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องโดยเฉพาะผู้เป็น เจ้าภาพอาราธนานิมนต์พระเจ้าประสงค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาบ้านมาช่องเป็นสิริมงคลเป็นบุญกุศล บุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็ยังมารวมกัน เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่จงปกป้องปกปักรักษาองค์ตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งผู้เป็นมีจิตศรัทธาก็ดีก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัย การงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ปโล
วินิโม โต สัพพสันตาภวาจิโต สัพพเวรมติกันโต นิพุโต จตุวังภวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
กาโล
ขพยาเว ราโส กาสันตุจุปัตตวะ อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสาชยสิทธิทนังลาภังโส ทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังมุทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุ โหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปตาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวานลพันตันเต ปาตาทิเน
หางก็ขาด